วัดความสูงค่ะ วัดความสูงของหิมะ หกสิบ เกือบหกสิบน่ะ รถสองคันสามคันเนี่ยมันเกรดอีกคันหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น อีกคันหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกคันหนึ่ง โอ้ย วันนี้จะมีลูกค้าหรือใครเขาจะจะออกมา เขาไม่ออกมากันหรอกทำผม ไปนั่งเฝ้าร้านก่อนค่ะ <laughs> นั่งเฝ้าร้านก่อน นี่ทางเดินเข้าร้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินเข้าไปในร้าน ลูกค้า เขาเดินเข้ามาตอนแรกเขาบอกโอ้งง ร้านเสริมสวยงง นี่เขาจะมีป้ายติดไว้อย่างนี้ มันเข้ามาลึกไง พอเข้าไปแล้วมันก็สว่างไสว สว่างไสวเข้ามาเข้ามาแล้วก็โอ้ยร้านสวยก็ว่าอย่างนี้นะ เรียนโรงเรียนนิรันดร์รัฐนานแล้วค่ะตั้งแต่ ไอ้พศหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดหก เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนิรันดร์รัฐแล้วก็ไปเติมที่ ที่นี่แหละที่โรงเรียน ไอ้ โรงเรียนอะไรอะ ลืมจำชื่อไม่ได้ละ นึกบางทีก็นึกไม่ออกนะคะไม่ได้ดัดจริต <laughs> ไม่ได้ดัดจริตมันก็ลืม